โอ้ยมีความพยายามสูงมากเลยเนาะ เอาจนได้เลย
เขาเรียกมานี่ก็ไม่ป้า ป้าไปเยี่ยมไปโน่นมาว่า อ๋อไปรับที มันเป็นรับทีในวัด เขาเรียกบ่าวนี่ก็ปากแล้วก็ไม่ป้าเลย
ค่อย
ว่าบ่าวนี่ที่ไปนั่นก็ไม่พาเขาไปเวียนพากลับมา <laughs> จะได้ไปกัน
ว้าย
ปึ้ง
ลูกโต
ได้แล้ว
ได้แล้วกินนี่อันนี้ลูกสองลูกเอาไว้
เออ
ลูกกินลูกยังสร้างลูกคนนี้
เออ
กินลูกยังสร้างลูกคน
ได้น้องดอนเด้อ
ไอ้ยังเออ
นี่ นี่ตำๆนี่เอาไว้นี่
เออไม่ช่วงได้น้องดอนเด้อ เอาตอนนี้ก่อน ได้หมากแล้วดิ ได้เลย ข้างหลังนี่ไวได้ร่นมากับย่างกว่าได้
โอ้จริงจริงงั้นไม่เอาเลย
อีกไง
เด็กกินนี่ยังไล่ลูกเลย
อีกไงทีนี้เอาเลยเอาก็หลังนี่
ไอ้นั่น
เอาลูกใหญ่ๆ
ไวแล้วไอ้ นั่นไวเลยแกนั่นเลย
โอ้ ไอ้นี่ไหวนะ
เออ
ไอ้ลูก
นี่เอาไว้หัวนี่
โอ้ยพอได้ยินเสียงตุ๊บ
ลูกใหญ่ๆนี่
เอาลูกใหญ่ๆ
เอาลูกไปซื้อไป
ลูกโก้เอาลูกโก้อย่าเอาไว้ เราตัดร่างกว่าได้ร่นได้ไหม
ยักยักยัก
ได้
เออ
ไว้
เพื่อนพอได้มาเก็บ
ไว้ลูกโก้
ได้ยินเสียงตุ๊บเพื่อนก็มาแล้ว
ลูกใหญ่ๆเอาขัดไอ้ลูกหัว
พอได้ยินเสียงตึ๊บมันจะขยันก้าว
ไม่ท้อเราแต่หัว
เข้าไปใกล้ๆยังไม่กล้าเข้าเลยเดี๋ยวกลัวเขาว่าลัก
เอาเพี้ยน
มานี่ลูกหลานเขายังอยู่เป็นกัน
เออเอาหัวทอดหัวออก ข้างไม่ต้องเอา ว่านี่ขวนต้มเลยฟันไปเวียน เอามาส่งอ่ะ เขาไม่ทันมันเราไม่ทันตรงนี้
ขึ้นเรียนแบบโบราณค่ะพี่น้อง
เขาไม่พาก็ไปรับไปวัดนู่นมาใต้อะ ไม่เอาวีดีโอมาใต้เป้าเลยทีนี้น้องเป็นใต้นับได้ตั้ง200ด้วย นับได้นับล่องได้ตั้ง300ลูก
170แหละ
เราจะทิปไปเลย
<laughs>
นับได้ก็